สวัสดีค่ะ วันนี้ TAKREANG Channel มีเรื่องราวเกี่ยวกับความกตัญญูมาฝากสำหรับลูกๆที่ต้องดูแลพ่อแม่ ซึ่งอาจมีลูกๆหลายคนลืมไปว่า การดูแลพ่อแม่คือสิ่งที่ลูกทุกคนควรใส่ใจและกระทำค่ะ การกตัญญูดูแลพ่อแม่และครอบครัวมิใช่ภาระ แต่เป็นการสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่ หลายคนคงมีความกตัญญูอยู่ในตัวเองด้วยกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่าใครจะมีมากหรือมีน้อยเพียงใด แต่คุณรู้ไหมว่าการกตัญญูกตเวทีนั้นสามารถสร้างบุญกุศลให้กับเราได้มากมายเลยทีเดียว หลายคนบ่นว่าเหนื่อย และหมดกำลังในการเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ชรา ลองมองด้วยจิตที่มีกุศล การดูแลอุ้มชูเหล่านั้นเป็นการสร้างบุญกุศลที่ใหญ่มาก ทำบุญกับพ่อแม่ดีกว่ากับคนอื่นหรือที่ไหนทั้งสิ้น ในทางโลกล้วนได้รับการสรรเสริญ ในทางธรรมล้วนได้รับการยกย่อง ทำบุญกับลูกมิได้หวังผล มิได้คิดว่าจะได้อะไรตอบแทนเต็มบุญเลยที่ได้ทำ แม้แต่สัตว์เลี้ยง เราให้อาหารให้ความรักเลี้ยงดู ให้เมตตา ไม่ได้หวังผลตอบแทน เพียงเห็นเขาอิ่ม เราก็มีความสุข ถ้าจิตใจเรามีแต่สูงขึ้นเรื่อยๆ กิเลสไม่ดี แทรกตัวยาก อย่ามองว่าเป็นภาระ แต่ให้มองว่าเรากำลังสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ สุดท้าย สำหรับใครที่ยังมีโอกาสในการทำความดี ความกตัญญูต่อพ่อแม่ รีบๆทำนะคะ